อ่ะสวัสดีครับ ก็มาพบกับ Ultraman Review Ultra Toys นะครับ ก็เข้า อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นหุ่นไซส์มินิเช่นเคยนะครับ คือของอุลตร้าแมนเซโร่ทั้งสองร่างนะครับ นั่นคือร่างเทคเตอร์เกียร์สองร่าง Ultimate Zero นะครับ นี่ก็จะเกิดจากร่างนี้ปรากฏอยู่ใน Ultraman Zero The Movie Super Decisive Brilliant Galactic Empire นะครับ เกิดจากการพลังของผู้คนนะครับ และทำให้อุลตร้าแมนโนอาฟื้นคืนชีพและมอบพลังเหล่านั้น ให้อุลตร้าแมนเซโร่นะครับเป็นเกาะนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นร่างก่อนถอดชุดเกราะของอุลตร้าแมนเซโร่นะครับ ที่ก็ที่แล้วต่อมาก็เป็นอุลตร้าแมนเซโร่ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับสักครู่เดี๋ยวจะออกมาให้ดูนะครับเจ้าเนี่ยครับ ที่ผมรีวิวไปเมื่อ อี พี ที่สองนะครับมาดู Articulation กันเลยนะครับ ทำได้สามร้อยหกสิบองศา ช่วงตัวก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ทีนี้ก็จะไม่คุ้มกับมันติดนะฮะ เวลาจะหมุนก็ต้องยิงเนี่ยช่วงตัวก็เหมือนกันก็ก็หมดเวลาของรายการของผมแล้วนะครับ ก็ขอฝากใครที่ไลค์ก็ขอบคุณนะมากพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ส่วนใครที่ Subscribe ก็ขอบพระคุณเหมือนกันนะครับ แล้วใครที่แชร์ก็ขอให้แชร์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ